อรวินดาสกินแคร์ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าที่แอมคัดสรรมาแล้วอย่างดีที่สุด
ยาสีฟันสมุนไพรบ้านพระอาทิตย์ ใช้เพียงปริมาณเล็กน้อยก็แปรงสะอาด เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี ลมหายใจสดชื่น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NewsHour นะคะ ประจำวันอังคารที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ แน่นอนอังคารแบบนี้อยู่กับอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับและสวัสดีปีใหม่วันตรุษจีนท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนขอให้ มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงรวยรวยๆครับ
แน่นอนค่ะ ดิฉันอุศนีเอกอุศนีเช่นกันนะคะ ขออวยพรทุกท่านให้มีความสุขในวันตรุษจีน แต่แน่นอนตอนนี้แฟนๆมารอเรา โอ้โห
ล้นหลามมากโยน
เกินครึ่งหมื่นอาจารย์ค่ะ
เกรงใจมากเลยเพราะว่าพอทีมงานบอกว่า ผมบอกต้องรีบเข้าเร็วๆเข้าให้ทันนะดูท่านผู้ชมมารอขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
เกรงใจท่านผู้ชมมาก
ใช่ใช่ทีนี้
นะครับแต่ว่าจะสมราคาที่ท่านผู้ชมรอแน่ๆวันนี้
แน่ๆ เพราะวันนี้ยังมีเปิดเพิ่มอีก
เยอะมาก
และมีคนรอนิทานอาจารย์ตอนจบ
ครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเล่าได้ทันไหม
นะคะ
นะครับ
ทีนี้วันนี้มีความเคลื่อนไหวที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแตงโมเนี่ย2เรื่อง
ครับ
และมีข่าวความเคลื่อนไหวของคุณแตงโมเนี่ยต่อเนื่องด้วย ขอเริ่มที่เรื่องนี้ก่อนนะคะ เพราะเราตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกแล้วจากรายการ NewsHour ของเราก็คือเรื่องของกรณีบอสทั้งหลายที่อยู่ในเรือนจำ
ครับ
ปรากฏวันนี้แปลกมากอาจารย์ปานเทพ
ครับ
มีข่าวลือแพร่สะพัดในโลกออนไลน์ค่ะ เป็นการลือเกี่ยวกับการเสียชีวิตของบอสกัน กันตถาวร ซึ่งเป็นหนึ่งในจำเลยคดีดีไอคอนเนี่ยนะคะ บอกว่าได้มีการจบชีวิตตัวเองในเรือนจำเนื่องจากภาวะเครียดหนัก หลังทราบข่าวที่บอสมิน และก็บอสแซมถูกอัยการยกฟ้องและได้รับการปล่อยตัว แต่ว่าตัวเองยังอยู่ในเรือนจำถูกคุมขัง เดือดร้อนทางด้านของผอ.กองทัณฑวิทยา รักษาการผอ.ทัณฑสถานหญิงกลาง คุณกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ต้องออกมาชี้แจงข่าวลือดังกล่าว แต่ก็ชี้แจงเพียงสั้นๆ บอกว่ากรมราชทัณฑ์ไม่ได้รับรายงานใดๆเลยเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว
ครับ
ยืนยันว่าคุณกันนั้นยังมีสุขภาพแข็งแรงปกติ ไม่ได้ร้องขอพบแพทย์ หรือมีอาการเครียดอย่างที่เป็นข่าว อีกทั้งข่าวไม่มีที่มาที่ไป เป็นเพียงกระแสที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์เท่านั้น พร้อมทั้งขอความร่วมมือประชาชนให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนแชร์ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด
ครับก็จะขอเติมนิดเดียวสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้ที่จริงเราผมมาจัดรายการแรกๆก็คือมาถึงก็เจอ The iCon เลย
ใช่
แล้วก็ในเวลาตอนนั้นเนี่ยผมได้นำคำพิพากษาศาลฎีกาหลายกรณี เพื่อมาบอกท่านผู้ชมว่า เวลาเราดูข่าวเราอยากให้คนนั้นเข้าสู่เรือนจำคนนี้เข้าสู่เรือนจำนะครับก็พยายามจะบอกว่าใครก็ตามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องตั้งแต่ต้นว่าเป็นการฉ้อโกง ถึงแม้คุณจะโฆษณาถึงแม้คุณจะเป็นแม่ข่ายแต่คุณไม่รู้ว่ามันมีขบวนการฉ้อโกงประชาชนอยู่
ค่ะ
ตามคำพิพากษาศาลฎีการอดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกรณีที่เกิดขึ้นดาราอาจจะไม่เหมือนกันกรณีแบบนี้เนี่ยผมกลับมองว่า ต้องยึดแนวทางคำพิพากษาศาลฎีกาซึ่งแนวทางนั้นแหละครับก็จะเป็นแนวทางพิสูจน์ตัวเองของทุกคนว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องหรือยกประโยชน์แห่งความสงสัยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นหลายกรณีก็จะเป็นบทเรียนที่สำคัญของดาราทุกคนที่จะต้องชั่งน้ำหนัก แต่ สาระสำคัญคงไม่ใช่ มันให้ความสำคัญกับดาราว่าจะเข้าไปในผลิตภัณฑ์ไหน
อืม
ธุรกรรมอย่างไรบริษัทอะไรอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ค่ะ
แต่คนที่จะทำได้จริงๆเนี่ย ต้องเล่นงานที่ต้นน้ำครับ ก็คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค การที่คุณให้ใบอนุญาตไปมาถอนไปเป็นระยะระยะเนี่ย แสดงว่ากระบวนการให้เนี่ย มันอาจจะต้องมีการทบทวนหรือไม่
อืม
การให้ใบอนุญาตนะครับทั้งการจำหน่ายตรงและการตลาดตรง ว่ามีการบิดเบือนหรืออาจจะสุ่มเสี่ยงนำไปสู่ การฉ้อโกงประชาชนได้หรือไม่
ค่ะ
และมีหลักประกันอย่างไรรวมไปถึงผู้เสียหายจะได้รับการเยียวยาหรือไม่หลักเกณฑ์เหล่านี้อาจจะต้องมีการทบทวนกันครั้งใหญ่นะครับผมยังไม่ค่อยโทษไปที่ดารานะ
อืม
ที่เขาอาจจะไม่รู้ทั้งหมด
ค่ะ
แต่คิดว่าความสำคัญอยู่ที่ภาครัฐจะต้องวางกฎกติกาให้ชัดเจนเป็นเชิงการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุปัญหากับประชาชนในวงกว้างซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ
เพราะว่ารอบนี้ก็เหมือนว่าไม่มีการเอาผิดเจ้าหน้าที่
ครับ
ในสคบเลย
ใช่
แม้ว่าจะชัดเจนว่ามันมีผู้ที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะอาจารย์น่าเสียดาย
เราฝากไว้ประเด็นนี้สั้นๆแค่นี้นะครับเชิญต่อเลยครับ
ค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งหลายคนติดตามเรื่องของกรณีการแก้ปัญหา call center ก็มีความคืบหน้าที่วันนี้ครม.เห็นชอบการแก้ไขพระราชกำหนดไซเบอร์นะคะจะดึงเอาแบงค์และเครือข่ายมือถือเข้ามาร่วมรับผิดชอบต่อเหยื่อ call center ด้วยโดยในเนื้อหาสาระที่ครม.เห็นชอบวันนี้เนี่ยก็กำหนดสาระไว้5ประเด็นคือ 1. กำหนดความรับผิดชอบร่วมของสถาบันการเงินเครือข่ายมือถือสื่อสังคมออนไลน์โดยกำหนดให้ผู้ให้บริการต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น 2. กำหนดหน้าที่ของผู้ให้บริการโทรคมนาคมต้องมีหน้าที่ในการระงับการใช้ซิมการ์ดที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทันที 3. ต้องเร่งรัดกระบวนการคืนเงินให้ผู้เสียหายซึ่งเป็นการเพิ่มหน้าที่ให้ธนาคารต้องส่งข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีที่มีความผิดหรือเชื่อมโยงกระทำความผิดให้ปปง.ด้วย
ครับ
เพราะต้องเอาผิดเรื่องฟอกเงิน 4. เพิ่มอำนาจในการดำเนินการกับแพลตฟอร์มโอนทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดโดยกำหนดให้แพลตฟอร์มต้องร่วมรับผิดชอบในการป้องกันและตรวจสอบการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นและ 5. เพิ่มบทลงโทษ สำหรับการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับความยินยอมคือพวกที่เอาข้อมูลเราไปขายอ่ะ
ครับ
จะต้องมีโทษเพิ่มมากขึ้นมี2แบบก็คือแบบส่งต่อหรือแบบขายข้อมูลโทษหนักเบาต่างกันสูงสุดปรับถึง5ล้านต่อ1กระทงส่วนโทษจำคุก5ปีอาจารย์
ก็ต้องชมเลยนะครับว่า ออกมาตรการได้ตรงประเด็น
อืม
แล้วก็เรียนให้ทราบว่า เรื่องแบงก์กับค่ายมือถือเนี่ยควรจะรับผิดชอบนานแล้ว
ค่ะ
เพราะ การที่มี call center มาหลอกแล้วก็ปล่อยให้มีการดูดเงินแค่กดเฉยๆเนี่ยดูดเงินไปเลยโดยที่เขาไม่ได้รับการคือเขาไม่ยินยอมแต่เขากดไปเพราะเขาพลาดและเขาไม่รู้ว่ามันกระบวนการดูดเงินง่ายขนาดนั้น ผมว่ากรณีนี้ต้องอาศัย คนที่มีทุนครับ ธนาคารเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็น ธุรกิจที่กึ่งผูกขาดนะครับ
อืม
การแข่งขันเนี่ยไม่เยอะแล้วก็กำไรมหาศาล เทียบกับ ประชาชนที่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินเนี่ยยากมากนะครับ
ใช่
เมื่อเป็นกรณีที่คุณกำไรอย่างมหาศาลระหว่างส่วนต่างดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้และมีกำไรขนาดนี้เนี่ย แบงก์ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ
ค่ะ
คุณจะต้องลงทุนแอปพลิเคชัน อย่างเข้มข้นและต้องรับผิดชอบหากเกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะเขาฝากเงินกับคุณ
อืม
ควรจะเป็นอย่างนี้นานแล้ว
ใช่
ค่ายมือถือก็เช่นเดียวกันปล่อยเรื่องบัญชีม้าแบบรู้เห็นเป็นใจ
อืม
แน่นอนเห็นว่ามีรายได้ขึ้นมาเยอะ
ค่ะ
โดยไม่ได้สนใจผลกระทบ เห็นด้วยเลยนะครับว่าธนาคารและ ค่ายมือถือ ต้องรับผิดชอบเป็นประเด็นหลักไม่ใช่ประชาชนที่เขาเป็นเหยื่อ
อืม
เขาแค่กดไปถูกดูดเงินได้อย่างไรเขาแค่ไม่รู้ว่ามีคนหลอกเขาเพราะเป็นตำรวจ
อืม
ปลอมตัวมานะครับ
ค่ะ
AI ปลอมตัวมาปลอมเสียงมาและเขาพลาด พวกคุณนั่นแหละครับที่ต้องทำหน้าที่ในการคุ้มครองประชาชน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว สนับสนุนนะครับในเรื่องของการตราเป็นพระราชกำหนดเพราะเร่งใช้เลย
อืมใช้
แล้วเดี๋ยวไปผ่านรัฐสภา
เขาบอกว่าจะบังคับใช้กุมภาพันธ์เลยนะ
ใช้เลยครับ
อืม
แล้วก็สนับสนุนและต้องชื่นชมเลยนะครับ รัฐบาลนานๆจะมีผลงานออกมาให้ประชาชนรู้สึกว่าแก้ปัญหาได้ผมว่าอันนี้ถือว่าเป็น งานชิ้นหนึ่งที่เป็นผลงานที่เป็นรูปธรรม
ใช่ค่ะ
นะครับหวังว่าจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแต่มันไม่จบนะครับเพราะเทคโนโลยีและมิจฉาชีพมันพัฒนาตลอดเวลา
อืม
กฎหมายเนี่ยต้องตามให้ทัน
ใช่
ครับก็ฝากไปแค่นี้แหละครับ
ค่ะ